ได้มาเอาไปเก็บเองก็
อ๋อ นี่เหรอเขาเรียกปลาดุกทะเล ไม่มีปลาหมึกเหรอ ยินดีต้อนรับสู่หาดจอมพล วันนี้เต็นท์ว่างครับ บรรยากาศก็เย็นครับ บริการดี confirm นี่กำลังมากันกางเต็นท์อยู่ ลมแรงมากเลย มาเรื่อยๆ หมูกระทะ
หลังจากที่กินหมูกระทะเสร็จเราก็จะพาไปดูที่ตกปลาหาดจอมพลกัน
ตามมาเลย ไปทางลัดแล้วกัน จุดกางเต็นท์ตรงนี้มันไม่มีปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟอยู่ไกล ไฟอยู่นู่น โอเคนะ คนไม่เยอะ ทางนี้เหมือนจะไปไม่ได้ ได้ไม่เลย โอ้ หาดกว้างนะครับ ตอนกลางคืนน้ำน่าจะขึ้นมาถึงตรงเปียกๆ นะ ข้างๆ น่าจะรีสอร์ทร้าง มีร่องรอยหอยนางรมโอ้มีปูด้วย หอยขาว โอ้ปูเต็มเลย ปูปูปู มันไวมาก มันไวมาก นี่ก็หาอะไรกันไม่รู้นะคฤหาสน์ร้าง โอ้น้ำแดงน้ำแดง สาดใส่ขาวดีกว่า ดีอะ ได้ไหมครับพี่
ได้
ปลาอะไรพี่
ปรากฏ ได้มาอีกแล้วเอาไปเก็บเองก็
อ๋อนี่เหรอเขาเรียกปลาดุกทะเล
ครับ
ไม่มีปลาหมึกเหรอ
ไม่มี
นี่ใช้เหยื่อ
เรือออกไป
ตอนกลางคืนไม่มีเหรอ
คือไม่มี
ว่าจะมาตกเล่นๆ นี่เราก็มาทำอะไรกินพี่
ปลาอะไร
ปลาเนี้ยปลากด
แกง
ใช้เหยื่ออะไรพี่
ตับไก่
อ๋อ พี่นั่นเขาหาอะไรอ่ะ
ตักเปล่า
อ๋อ
ก็
กระบอก หอยนางรมมันน่าจะมี นั่นคือรังปลากระบอกนะ ปลากระบอก เปลือกหอยเยอะมากที่นี่ เต็มเลย นี่ลอยน้ำขึ้นมาถึงนี่แล้วนี่กลางคืน โอ้ เต็มเลยเปลือกหอย มีน้อยงาด้วยน้อยงาทะเล น้อยงาทะเล โอ้ ร้อน วันแรกเราจะกางตรงนี้ ไม่มีปลั๊ก อยู่ไกลนู่นเสานู่น มาเรื่อยๆนะ
มาดูบรรยากาศยามค่ำคืนกันบ้างนะครับ
บรรยากาศยามค่ำคืน อันนี้คือเต็นท์ของผมนะครับ เต็นท์โนเนม